เอายัง โอเคก็เราจะมาลองนะครับ เนื่องจาก ไอเคสั่งเซตเซตอะไรเอาให้กล้องดูดิให้กล้องดูดิ เออเซตที่อะไรก็ไม่รู้นะครับแซลมีแซลมอนด้วย
เละแล้วอะ
แล้ว แหมพอแดกไม่สวยไม่จับไอ้สัสกูเห็นนะเออแล้วก็ไอเคกินชิ้นนี้ไม่ได้ เออเป็นอุ้ยชิบหาย เออเออมันกินแซลมอนไม่ได้เพราะมันบอกว่าคาวไปก็เลย แล้วก็เลยเอาน้ำจิ้มเทมปุระกับน้ำจิ้มอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่ามาเทรวมกัน แล้วก็ใส่เรียนี้เพิ่ม แต่มันดูน้อยไปนะใส่เพิ่มอีก มึงถ่ายรูปด้วยเหรอ มาลองดูว่าจะอร่อยเปล่า ไอ้สัตว์ชิบหายเละเทะไปหมดแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมมันแตกอย่างนี้วะ
ก็กินแตกๆไง
ได้ อันกูไม่พิถีพิถันแล้วนะครับ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน วางตะเกียบไว้ แล้วกูว่าตักเอาดีกว่า เราจะได้เข้าถึงน้ำจิ้มมากขึ้น คำโตๆกูว่าอันตรายว่ะจริงๆ โอเค ตามสอง กูยอมเค็มดีกว่าเจอไอ้แซลมอนเนี่ยเลย
เป็นไงเป็นไง
แต่มันก็ใช้ได้นะลบคือแซลมอนหายไปเลยอ่ะ เออโอเคเดี๋ยวไว้เพื่อนๆมาลองดูครับ เจอกัน อะไรอ่ะ
เอาทุกเม็ดเลยเหรอ
อะไรเอาทุกเม็ด ก็ มันก็อร่อยดีนะ กูลืมไปแล้วว่ามันคาวอ่ะ
คือมันอร่อยซอสใช่ไหม
อืม ปลานี่จอกอ่ะ
อี
หมดแล้ว โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับ